เอาแท่งใหญ่ๆเลยบัดนี้พี่น้อง สวัสดีครับ ก็สวัสดีพี่น้องสู่กูสู่คนครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับผม กับช่องครอบครัว Art Nandee อยู่กับผมบักหำอาร์ตผู้เก่าผู้เดิมนะครับผม นี่พี่น้อง มื้อนี้เฮามีปอเปี๊ยะนี่ โอ้ นี่ แท่งบักใหญ่ บักหลายแท่งเลย แล้วอันนี้ก็ตัดแล้วนะครับผม นี่ตัดแล้วครับ ตอนใหญ่ๆ กับน้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มไก่นะครับผม กับผัก ผักนางอ่างหญ้าก็หลายแฮงพี่น้อง อันใบผักอีเลิศ ใบชะพลูนะครับผม แล้วก็ผักกาดขาวพี่น้อง กับสลัดพี่น้อง นี่ๆ มาๆ บัดเนี่ย มาใส่กันเลยเด้อครับผม ขอจับ ขอถือเอาเด้อครับผม น้ำจิ้มเนี่ย ผักเหี่ยพี่น้อง <laughs> ยังบ่ถืกดินดอก เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่เอาน้ำจิ้มวางไว้ก่อนนะครับ นี่ ได้แล้ว น้ำดำ มื้อนี้กินปอเปี๊ยะก่อนพี่น้อง <laughs> มาพี่น้อง น้ำจิ้มฉ่ำๆเลยเนี่ย ผักอีเลิศพี่น้อง กรอบแห้ง ปอเปี๊ยะฝีมือคุณยายพี่น้อง คุณยายห่อ ไปซื้อแป้งมาแป้งบางบางพี่น้อง ผักสลัดสดๆเลยพี่น้อง ซื้อมาไม่ได้ปลูกหรอก <laughs> เอาแทงง่ายๆเลยแบบนี้พี่น้อง กรอบหลายกรอบแห้ง ปอเปี๊ยะนี่ใส่สิมีหมูสับ ถั่วงอกผักกาดขาว เฮ้ยพ่อแม่นกะหล่ำพี่น้อง กะหล่ำแล้วก็ หมูสับเอาแล้ว แล้วก็วุ้นเส้นพี่น้อง ถั่วงอกวุ้นเส้น กรอบแห้ง ใกล้ค่ำแล้วพี่น้อง หาข้าวหาปลากินเด้อครับ แซ่บแซ่บ ตอนใหญ่ๆเลย แซ่บพี่น้อง เอาแท่ง ใหญ่ๆเลย ใส่เป็นแท่งเลยเฮา กรอบแห้ง แป้งกรอบดีแห้งพี่น้อง ปอเปี๊ยะแป้งกรอบ ผักกระสดพี่น้อง <laughs> จังไดก็ฝากกดติดตาม ช่องบักหำอาร์ตนำเด้อครับผม เพื่อมีกำลังใจมาเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม อยู่ในช่องครอบครัว Art Nandee ครับผม มาเด้อพี่น้องกินกับบักหำอาร์ตพี่น้อง กินผู้เดียวว่าเป็นตะเบิดดอกไง อื้อหือ โอ้ เราแรงแล้วบัดนี้พี่น้อง เราแรงแล้วเราแรงแล้ว เป็นยังไงเนาะพี่น้อง แสบๆเด้อครับผม แล้วแรงแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องครอบครัว Art Nandee อยู่กับผมบักหำอาร์ตน้ำเด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม กดติดตามพร้อมเด้อล่ะจังในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ